Not as sweet as you.
ลักษณะการเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ เรียกว่า similes เพราะจะช่วยให้การบรรยายชัดเจนและน่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ เป็นการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่ง โดยใช้ as บวก adjective บวก as บวก noun ค่ะ
As busy as a bee.
หมายถึงยุ่งมากเหมือนกับผึ้งค่ะ เพราะผึ้งทำงานเกือบจะตลอดเวลา
As light as a feather.
หมายถึงเบามากเหมือนขนนกค่ะ วิธีใช้ก็คือใช้ subject บวก verb to be บวก as บวก adjective บวก as และบวก noun เช่น
She's as busy as a bee. It's as light as a feather.
เราไปชมละครกันต่อดีกว่าค่ะ
ยังไม่เบื่ออีกเหรอครับดาว ผมว่าเราน่าจะพักไปเดินเล่นกันบ้างนะ
อ๋อไม่ละค่ะดาวเลยสนุกอยู่เชียร์ ก็ดูการ์ตูนเรื่องนี้สิคะ
ตัวอย่างการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะ พนักงานขนของมาให้แขกที่มาพักนะคะ และแบมือขอรับทิป ส่วนแขกเผอิญมีแต่แบงค์ใหญ่จึงพูดว่า I don't have any change แปลว่าผมไม่มีแบงค์ย่อยเลย พนักงานจึงดึงเงินกลับไปนะคะ และก็พูดว่า neither do I คือผมก็ไม่มีเงินทอนเหมือนกันละครับ เราจะสังเกตเห็นการใช้ภาษาและคำอย่างฉลาดของผู้เขียนนะคะ คือใช้ change ในความหมายสองอย่าง change ในความหมายของแขกผู้มาพัก คือเศษเงินย่อยค่ะ ส่วน change ในความหมายของพนักงาน คือเงินทอนค่ะ จากการ์ตูนมีรูปประโยคที่น่าสนใจประโยคหนึ่งนะคะ คือ neither do I ซึ่งแปลว่า ฉันก็ไม่เช่นกันนะคะขึ้นต้นด้วย neither ตามมาด้วย verb และ subject เราจะใช้รูปประโยคนี้ก็เมื่อมีการพูดปฏิเสธมาก่อนหน้านี้นะคะ และเราก็มีความเห็นด้วยกับประโยคนั้น ตัวอย่างเช่น
I don't have any change. Neither do I. I can't swim. Neither can I. She isn't a student. Neither am I.
ต่อไปชมละครช่วงสุดท้ายกันค่ะ
ไปเร็วๆสิโทนี่
ก็นี่ไง
เร็ว
โยสุดท้ายแล้ว อย่าเล่นหนักสิ
โอ้ยเร็วเข้าดาวเขาชักสงสัยแล้ว อุ้ย
แหม อ่ามาคุยกันอยู่สองคนที่นี่เอง ดาวมีคำสุภาษิตจะมาให้ก้อช่วยอธิบายอีกนะคะ
อ๋อได้สิครับเออ แต่ตอนนี้ผมชักเริ่มรู้สึกเพลียๆแล้ว ให้โทนี่เขาโชว์ฝีมือบ้างดีกว่าครับ
ก็ได้ค่ะ สำนวนที่ว่า empty vessels makes most noise นี่แปลว่าอะไรล่ะคะโทนี่
อ๋อ ก็แปลว่า คนโง่นั้นมักจะส่งเสียงดังอวดว่ารู้มากกว่าคนอื่นไงครับ
อ๋อเหรอคะ เหมือนกับคนที่อวดตัวเองว่ารู้ภาษาอังกฤษใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
<laughs> ผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คราวนี้ยกโทษให้
ใช่ ทุกคนย่อมมีข้อผิดพลาดทั้งนั้น Every man has his faults.
ไอ้รู้สุภาษิตบทนี้ด้วยเหรอ อ๋อโอ้ย
<laughs>
และเรื่องราวก็จบลงด้วยดีนะครับ ดาวนั้นยอมยกโทษให้กับโก้โดยถือภาษิตที่ว่า every man has his fault นะครับ ซึ่งหมายความว่าทุกคนนั้นย่อมมีข้อผิดพลาดกันทั้งนั้น ซึ่งอาจจะเป็นภาษิตที่ท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินอยู่บ่อยๆ สำหรับเรื่องของสุภาษิตนั้น เราก็ต้องไปฟังคำอธิบายจากอาจารย์อัญชลีอีกครั้งแล้วครับ
สุภาษิตหรือ proverbs ในภาษาอังกฤษนะคะ หมายถึงประโยค หรือสำนวนที่มีความคมคาย และคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ส่วนมากจะใช้เป็นคติเตือนใจนะคะ ความยากจะอยู่ที่ว่า ถ้าเราแปลตรงตัว เราอาจจะได้ความหมายที่ไม่สมบูรณ์นักนะคะ ตัวอย่างของสุภาษิตในภาษาอังกฤษที่มีความหมายตรงกับสุภาษิตในภาษาไทยมีมากเช่นกันนะคะ เช่น
When in Rome, do as the Romans do.
เมื่อไปกรุงโรมนะคะ ก็ต้องทำแบบชาวโรมันค่ะ ตรงกับภาษาไทยว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิวตาตาม
Blood is thicker than water.
ตรงกับภาษาไทยว่าเลือดย่อมข้นกว่าน้ำนะคะ ซึ่งหมายความว่าพี่น้องก็ย่อมจะต้องดีกว่าคนอื่นค่ะ
Like father, like son.
หมายความว่าพ่อกับลูกเหมือนกันนะคะ ตรงกับภาษาไทยว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นค่ะ
วันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้วิธีการอ่านภาษาอังกฤษนะครับ ทั้งที่เป็นเรื่องสั้นบทประพันธ์การ์ตูน และก็สุภาษิตคำคมต่างๆ ไปแล้วนะครับ และสำหรับเวลาของรายการภาษาน่ารู้นะครับ วันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับ ผมและอาจารย์อัญชลีคงต้องขอลาไปก่อน และกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เนี่ยเหรอคะ
ยังไงไงผมว่าเราน่าจะไปห้องสมุดมากกว่านะครับ ผมว่าที่นั่นต้องมีหนังสือภาษาอังกฤษมากกว่าบ้านในโทนี่แง่ๆเลย
ก็ใช่ค่ะ แต่จริงๆแล้วอะดาวอยากจะให้โทนี่อธิบายศัพท์บางคำที่ดาวไม่เข้าใจอะค่ะ
อ๋อ งั้นก็ตามใจ แต่อันที่จริงแล้วถามผมก็เหมือนกันแหละครับ สวัสดีโทนี่
อ่า
อ้าวสวัสดีโก้สวัสดีครับดาว
สวัสดีค่ะโทนี่ วันนี้มารบกวนขอหนังสือหาข้อมูลภาษาอังกฤษหน่อยนะคะ
ได้เลยครับเข้ามาก่อน อ่านหนังสือกันไปพลางๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะหาน้ำเย็นมาให้
ค่ะ
เออไปเถอะไปเถอะจะไปทำอะไรก็ไป นายงานยุ่งอยู่ไม่ใช่เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันต้อนรับดาวแทนเอง หนังสืออะไรเหรอครับ
อ๋อ เป็นหนังสือรวมเรื่องสั้นนะคะ มีหลายเรื่องทีเดียวนะคะ อืม เรื่องนี้ท่าทางน่าสนใจจัง เอ้ย น่ากลัวจังนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเห็นภาพวิญญาณของน้องชายที่กลับมาหาพี่สาวอะค่ะ
อ๋อใช่แล้วครับน่ากลัวมากทีเดียว
เอะแต่คำว่าแฟนทอมนี่แปลว่าอะไรนะ
คำนี้เหรอครับ อ๋ออืม
ค่ะ แล้วก็เวนิสด้วย
อ๋อ แปลว่า วิ ผมรู้สึกปวดท้องจังเลย ดาวคอยผมสักครู่นะครับเดี๋ยวผมมา
แหม ก็นี่ปลาเก่งจังเลยนะคะ เอะ แล้วโทนี่ไปไหนล่ะคะ
เอ่ออ๋อโทนี่เขาติดธุระยุ่งอยู่นะครับแต่ผมว่าเราอย่าไปสนใจเขาเลยครับ เอ่อ ดาวดูรูปนี้ดีกว่าครับเนี่ยรูปนี้สวยดีนะครับเนี่ย
ดูบทกลอนดีกว่าค่ะ บทกลอนนี้หวานจังเลยนะคะ เข้าใจง่ายดีด้วย
ครับ
กุหลาบนี้สีแดง ไวโอเลตสีน้ำเงิน น้ำตาลแสนหวาน แต่ไม่ปานตัวเธอ
แหม ดาวเก่งจังเลยครับเข้าใจเหมือนผมเปียบเลย ยังไม่เบื่ออีกเหรอครับดาวผมว่าเราน่าจะพักไปเดินเล่นกันบ้างนะ
อ๋อ ไม่ละค่ะ ดาวเลยสนุกอยู่เชียร์ ก็ดูการ์ตูนเรื่องนี้สิคะ
อ๋อ <laughs> อ๋อโอ้ยขำจะมัดเลยอ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก็ขำตรงไหนล่ะคะ
เออขำตรง ตรงนี้ครับ เอ๊ะเสียงใครมาเรียกผมแว่วๆอยู่ข้างนอก สงสัยต้องขอตัวสักครู่นะครับแหม ยุ่งจริงเชียว ไปเร็วดิสิโทนี่
ก็นี่ไงประโยชน์สุดท้ายแล้ว
เร็ว
อย่าเล่นหนักสิ
โอ้ยเร็วเข้าดาวเขาชักสงสัยแล้ว อุ้ย
แหม อ่ามาคุยกันอยู่สองคนที่นี่เอง ดาวมีคำสุภาษิตจะมาให้โก้ช่วยอธิบายอีกนะคะ
อ๋อได้สิครับเออ แต่ตอนนี้ผมชักเริ่มรู้สึกเพลียๆแล้ว ให้โทนี่เขาโชว์ฝีมือบ้างดีกว่าครับ
ก็ได้ค่ะ สำนวนที่ว่า empty vessels makes most noise นี่แปลว่าอะไรล่ะคะโทนี่
อ๋อ ก็แปลว่าคนโง่นั้นมักจะส่งเสียงดังอวดว่ารู้มากกว่าคนอื่นไงครับ
อ๋อเหรอคะ เหมือนกับคนที่อวดตัวเองว่ารู้ภาษาอังกฤษใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
<laughs> ผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คราวนี้ยกโทษให้
ใช่ ทุกคนย่อมมีข้อผิดพลาดทั้งนั้น Every man has his faults.
นายรู้สุภาษิตบทนี้ด้วยเหรอ
<laughs>
อ๋อโถ่เอ้ย ว่าเก่ง